สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอนำเสนอเนื้อหาเรื่องกฎของโอห์มซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ กฎของโอห์มถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมนี ชื่อจอร์จไซมอนโอห์ม เมื่อปีพ.ศ. 2369 กฎของโอห์มกล่าวไว้ว่า เมื่ออุณหภูมิคงที่ อัตราส่วนระหว่างความต่างศักย์กับกระแสไฟฟ้าของตัวนำอันหนึ่ง ย่อมมีค่าคงที่เสมอ เป็นยังไงคะ ฟังกฎของโอห์มแล้วอย่าเพิ่งทำหน้างงกันสิคะ เดี๋ยวคุณครูมีวิธีที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจกฎของโอห์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ครูจะให้นักเรียนได้รู้จักกับกฎของโอห์มผ่านทางสามเหลี่ยม VIR นะคะ สามเหลี่ยม VIR นะคะ ก็มีหน้าตาเหมือนกับที่ครูได้ให้ขึ้นจอให้ดูแล้วนะคะ สามเหลี่ยม VIR จะประกอบไปด้วยตัวอักษร 3 ตัวนะคะ คือตัว V ตัว I แล้วก็ตัว R เราต้องมาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักก่อนว่าตัวอักษรทั้ง 3 ตัวนี้เรากำหนดให้แทนค่าของอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกก็คือตัว V นะคะ เรากำหนดให้แทนค่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ มีหน่วยเป็นโวลต์เขียนแทนด้วยตัว V พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมาตัวที่ 2 คือตัว I นะคะ ตัว I เราให้แทนค่ากระแสไฟฟ้านะคะ ค่ากระแสไฟฟ้า มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปตัวที่ 3 คือตัว R นะคะ ตัว R เราใช้เป็นสัญลักษณ์แทนค่าความต้านทานนะคะ ความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ มีหน่วยเป็นโอห์ม เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ แล้วจากสามเหลี่ยม VIR เนี่ยจะพาเราไปสู่สูตรการคำนวณทั้ง 3 สูตรจากกฎของโอห์มนะคะเรามาดูต่อกันนะคะ จากสามเหลี่ยม VIR ค่า V แทนค่าความต่างศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์แทนด้วยตัว V ค่า I คือค่ากระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์แทนด้วยตัว A และค่า R นะคะคือค่าความต้านทานนะคะ ค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าสามเหลี่ยม VIR เนี่ยจะนำเราไปสู่กฎของโอห์ม 3 สูตรได้อย่างไรนะคะ สามเหลี่ยม VIR เนี่ยนำเราไปสู่สูตรการคำนวณเรื่องกฎของโอห์ม 3 สูตรได้ยังไง เริ่มจากสูตรที่ 1 นะคะ ในกรณีที่ สูตรที่ 1 ในกรณีที่นะคะ โจทย์ต้องการให้เราหาค่า V คือค่าความต่างศักย์แล้วกำหนดค่า I กับค่า R มาให้นะคะ จากสามเหลี่ยม VIR เราก็เอามือปิดที่ตัว V นะคะ ก็จะสามารถเขียนสูตรการคำนวณออกมาได้ว่า V เท่ากับ I คูณ R อันนี้ได้สูตรที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปกรณีที่ 2 โจทย์ต้องการให้เราหาค่า I โดยกำหนดค่า V และค่า R มาให้นะคะ เราก็เอามือปิดที่ตัว I นะคะ ก็จะเขียนสูตรออกมาได้ว่า I เท่ากับ V หารด้วย R นะคะ ต่อไป สูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 เป็นกรณีที่โจทย์ต้องการให้เราหาค่า R นะคะสูตรที่ 3 หาค่า R คือค่าความต้านทานนะคะ เราก็เอามือปิดที่ค่า R เอาไว้ แล้วก็สามารถเขียนเป็นสูตรได้ว่า R เท่ากับ V หารด้วย I นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย จากสามเหลี่ยม VIR ก็ทำให้เราได้รู้สูตรที่จะนำไปใช้ในการคำนวณหาค่าที่เกี่ยวข้องกับกฎของโอห์มทั้ง 3 ค่าก็คือค่า V ค่า I แล้วก็ค่า R โดยที่เราไม่ต้องมานั่งท่องจำให้เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ